โอเค อันดับแรกเลย กด control ในการย่างยอง กด shift ในการวิ่ง แล้วเรารู้ไหมครับว่า killer เป็นตัวอะไรอะครับผม โอเค ไม่ เรามองออกไหมอะหาจุดปั่นไฟนะโอเคครับ พอรู้คร่าวๆว่าจุดปั่นไฟ <laughs> เย้ มีใครอยู่ไหมครับ ห้องนี้ดูไม่ค่อยเป็นมิตรเนาะขึ้นไปดีกว่า <laughs> เย้สวัสดีครับ เย้ มีอ้อใครวะ basement time อ๋อ ยิ่งอยู่ใน basement นานจะยิ่งได้แต้มเหรอ แล้วมีเสียงกล่อมเด็กด้วยอ่ะ ใช่ Lullaby ป่ะเคยเห็น trailer นิดหน่อยครับผม ถ้าเกิดเสียงกล่อมเด็กมาแสดงว่ามันจะมาวิ่งไล่ล่าเราใช่ไหม โอเคครับผม เย้โบบวก3แสดงว่าเราวิ่งหลุดมาได้ใช่ไหมมันไล่เราเหรอ ไม่เห็นนะจำได้นะครับผมถ้าเกิดขึ้นโบถ้าที่แบบว่าเคยเห็นมันผ่านมาคือเราโดนไล่แล้วหลุดมาได้ จุกจุกจุก หาเครื่องปั่นไฟไม่เจอเลยอ่ะ ฮะหรือว่าด่านนี้ปั่นไฟว่ะหรือเราหาคนอื่นไม่ได้ กด1ในการกวักมือ กด2ในการเรียก โอเคเข้าใจตรงกันครับผม ฆาตกรคือน้องต่าย โอเคเข้าใจนะครับผม มี map ใหม่บ้านแม่ น้องต่าย เอ้า น้องต่ายมีแม่ด้วยเหรอนึกว่ามีแต่แม่เจสันแป๊บนึงนะ ดูก่อนถ้าเกิดจะข้ามตรงนี้ไปคือกด space bar โอเคเข้าใจตรงกัน โอเค คราวนี้ อ่ะตกใจ <laughs> สะดุ้งอ๋อไอ้นี่ครับผม reunite ครับผมเจอเพื่อนงั้นเราก็วิ่งตามครับผมเป็นภาระให้ชื่อเมกกี้ป่ะเมื่อกี้อ่านอยู่เมกโทมัส เราก็วิ่งตามครับผมแล้วก็เวลา survivor ผ่านก็วิ่งวนรอบตัวเขา <laughs> ให้รู้ว่าเฮ้ยเพื่อนเราอยู่ตรงนี้อ๋อเขาปั่นไฟกันงานเราก็ปั่นให้มันระเบิดนะครับผมกด1เพื่อ repair โอเคครับ กดค้างป่ะอ๋อต้องกดค้างโอเคเข้าใจตรงกันครับ กดค้างปุ๊บแล้วก็ จำได้ว่าต้องมีรอบหมุนกด space bar เพื่อติดโอเคแม่นะครับผมธรรมดาที่ไหนอะเรา อือฮึ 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 เริ่มระแวงแล้วครับบางทีมันก็เงียบเกินไปแล้วอู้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 โทษทีโทษทีโทษทีครับ โทษทีมือลั่น นะครับผมเมื่อกี้มัน lag หน่อยป่ะโอ้เขาก็ปั่นต่อเว้ย อู้ใจถึงอ่ะใจถึงอ่ะช่วยปั่นด้วยช่วยปั่นด้วยครับผมเรื่องสร้างปัญหาคืองานของเรา ให้เพื่อนแบกครับนะขณะนี้ แล้วเราจะช่วยครับผมช่วยทำให้มันระเบิดอีกรอบนึงครับผมออกแนวล่อตีนครับ โอเคครับต้องใจเย็นครับน็อตอุ้ยเขาปั่นเก่งแต่เขาไม่ระเบิดเลยอะทำไมระเบิดที่เราอย่างเดียวเลยอะ เอ้ยอ๋ออ๋อ เดี๋ยวแวบนะครับผมอยากลงตรงจุดสีเข้มบ้างจังเฮ้ยนายทำระเบิดเราก็ระเบิดด้วย นายตกใจเราก็ตกใจนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มาจุดบ้างไฟกันเลยไหม โอ้เสียงมาแล้วเย่ ผู้ดาวขังเพื่อนเย่ เฮ้ยมันมาทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหไม่น่าไปแกล้งเขาเลยแป๊บนึงเดียว โอ้โหโอ้โหจริงจังน็อตเสียงเหมือนขวานบิน อ๋อ I will tank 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 โอเคครับมีวิธีดิ้นหนีไหมจำได้มันจะกดได้นี่นาอ๋อ AD ครับในการ wiggle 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 ตืดตืดตืด wiggle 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 ตืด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  wiggle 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 ตืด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 มันจะพาเราไปไหนอะครับผมถามจริงอ๋อแขวนโอเค แล้วต้องดิ้นไหมครับ I will tank ครับผม <laughs> บอกแล้วครับผมตามจุดประสงค์นะครับผมคือเราจะล่อนะครับผม ใช่ไหม ให้เพื่อนแบกอย่าแกล้งเพื่อน เราต้องกดออกไหมครับผมถ้าเรากดออกจะเป็นอะไรหรือเปล่า เกมมันเหมือนจะปิงเยอะด้วยนะจะมาตีทำไมเราเจ๊นะครับผมกดหนีแล้วจะตายไหม ไม่หลุดเหรอ เหมือนจะเริ่มมีขาแมงมุมมาแล้วนะ โอเคครับผมเอาแล้วครับผมได้เวลาลีดแล้วน็อตได้เวลาลีดแล้วน็อต เอาเราว่าเรากดแล้วนี่นะ นึกว่าจะลีดเป็นกีตาร์ฮีโร่นะครับผม มาครับผมบรรลุวัตถุประสงค์นะครับผมช่วยแทงให้เพื่อน คือแทงแบบจำเป็นนะครับผมแค่ตั้งใจว่าใจพี่แกให้ฝั่งโน้นแทงครับมันดันอ้อมมา ไม่น่าไปแกล้งเขาเลยแล้วก็คิดอ๋อเดี๋ยวมันน่าจะมาตีเนี่ยล้มก่อนครับที่ฆาตกรอ้อมเลย อ้อมแบบรู้นี่นะครับผมพี่ต้อง ยังไม่ต้องดิ้นค่ะจนกว่าจะมีให้กดดิ้น แป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวนั่งอ่านแชทแป๊บนึงนะฆาตกรชื่อฮันเทรสเป็นพานสาวที่มีปมเรื่องแม่ ก็ถ้าเกิดเป็นเปิดไมค์ได้ครับเราด่าแม่ไปแล้วนะครับผม บอกแล้วกรรมตามทันโดนขวานบิน ไม่ต้องรอเพื่อนช่วยฆาตกรมีสองคนคนหนึงเป็นกระต่ายคนหนึงเสื้อแดงๆอ๋อ <laughs> แดงแป๊ดเลย มาไม่เป็นไรครับผมคนเราบอกแล้วครับผมเรามาดู noob เล่น noob มันจะมี moment อย่างเงี้ยแล้วครับผม เอาอีกรอบเมื่อกี้ดูไม่ทัน เมื่อกี้ต้องบอกว่าเป็น moment ที่ห้าวหาญนะครับผมสำหรับคนที่ดูไม่ทันเนาะคือเมื่อกี้เนี่ยต้องบอกว่า พี่น็อตเห็นนะครับผมว่าฆาตกรมันจะมาแต่จังหวะคือเพื่อนมันจะข้ามประตูครับพี่น็อตก็เลยปิดประตูให้เพื่อนมันวิ่งข้ามไปแล้วก็ขังตัวเองอยู่ในห้องกับฆาตกรก็เลยโดนจับไปแขวนครับผมสำหรับคนที่ดูไม่ทันเนาะ นะครับผม นะครับผมคืออย่างนั้นแหละก็เลยช่วยยื้อเวลาครับจนเพื่อนปั่นไฟได้ประมาณ 2-3 เครื่องแล้วก็ตายนะครับผมจริงๆก็พยายามช่วยเพื่อนเต็มที่นะครับผม นะครับผมต้องบอกว่าจิตใจแห่งสาย carry ครับเราเห็นเพื่อนเขาลำบากเราก็ไปช่วยนะครับผม เมื่อกี้จริงๆแล้วผมคิดได้ครับว่า killer เขาจะอ้อมมาผมก็เลยขังเพื่อนไว้ข้างในนะครับผมก็เลยรับ damage ไปเต็มที่เลยแล้วจังหวะที่เพื่อนกำลังวิ่งหนีผมก็เลยไปจูงรอบต้นไม้ด้วยอันนั้นคือผมคิดไว้อยู่แล้วนะครับผมคิดว่ายังไง killer ก็ต้องไล่ฆ่าผมแน่นอนครับยืดเวลาให้เพื่อนและในขณะที่ killer กำลังไล่ฟันเรานะตรงแขวนเพื่อจะปั่นไปได้ประมาณ 3-4 เครื่องนะครับผมอันนั้นคืออยู่ในแผนหมดนะครับผมจริงจังนะ ทุกอย่างอยู่ในแผนนะครับผมเราอาจจะเหมือนโง่ๆเราคิดอยู่แล้วนะครับผมรอบนี้แผนก็คือจะทำวิธีเดิมครับผมแล้วก็ จะช่วยเพื่อน <laughs> จะพยายามให้เพื่อนนะครับอยู่ใกล้ๆกับฆาตกรได้มากที่สุดนะครับผม เขาไม่ report แล้วก็บุญแล้วใช่ไหมมา โอเคด่านนี้เหรอ อ๋อด่านนี้สว่างเนาะโอเคครับผม หาเพื่อนก่อนแล้วกันครับผม <laughs> วิ่งตามเพื่อนก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวก็ไปไล่วิ่งวนไล่วิ่งวนด่านนี้มันแหลกๆอ่ะ host กระตุกป่ะแต่ก็หาว่าเราใช้โปรแน่เลย <laughs> กระตุกจริงๆด้วยอ่ะโอเคครับผมเราจะเปิดกล่องกด1เพื่อหาของโอเค พี่เสื้อแดงอยู่นี่นะครับผม เขาเรียกว่าเป็นเสื้อที่แบบว่าล่อตีสุดๆไปเลยนะครับผม <coughs> ยอมใจ เราพูดความจริงได้ไฟฉายมา1อันกดเมาส์2เพื่อใช้ โอเค เอามาทำอะไรครับถ้าใครถามว่าเอาไฟฉายไปทำอะไรครับผม <laughs> ไปตีหัวพ่อ อ๋ออันดับแรกไฟฉายครับคล้ายเคยได้ยินมาก่อนเอาไว้ส่องหน้าผี และผีมันมีขวานกันเรื่อย <laughs> เอาไฟฉายไปตีกับมันมันไฟฉายย่อส่วนเหรอถามจริงอ่ะฮะอันดับแรกเจอตู้ เจอ ทำไมหลังๆได้ยินเสียงไอ้ละลาบายบ่อยจังใช่ไหม รอบนี้มาเป็นคิวอะ เราเห็นนะว่านายอยู่ตรงนั้นเราเห็นนายลอยๆไปมาอยู่นะเดี๋ยวจะหาเราไม่เห็นอะแชร์ อะแชร์นะครับผมเราอยู่ตรงนี้ไงแล้วก็วิ่งหนีโอเคครับผมมา เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นสายแบบว่าล่อเป้านะครับผมได้เพื่อนมีเวลาปั่นไฟยิ่งขึ้นนะครับผมถ้าเราปั่นไฟเราเสร็จไปนานแล้วนะครับผมใช่ไหม นะ moment นี้ เพื่อนหาย หรือว่าถ้าเกิดเราเจอเพื่อนเราส่องไฟขึ้นฟ้าแล้วไม่เรียกแบทแมน แบทแมนเพื่อนอยู่นี่นะครับผมใช่ไหมมา ไฟฉายไว้ stun ผีไฟฉายไปส่องฆาตกร เสื้อมันจะเด่นเลยไฟแดงสะดุดตาเชียว เราบอกว่าเลือกมาเพราะมีจุดประสงค์นะครับผมนี่ไงจุดประสงค์แห่งความแหลกใช่ไหม แวบไปแวบมา เราไม่เจอเครื่องปั่นไฟเลยอ่ะ อ๋อเจอเครื่องปั่นไฟแล้วครับหนึ่งเครื่อง แล้ววิ่งยังแหลกขนาดนี้ต้องปั่นไฟมันจะแหลกขนาดไหน แป๊บนึงนะครับผมด้วยแผนของเรานะครับผมต้องพยายามทำให้มันเหมือนระเบิดนะครับผมทำให้มันระเบิด โอเคครับผม <laughs> แผนเรานะครับผมไอ้ติด curse เว้ย curse ของ Lullaby คืออะไรวะ อ๋อมาข้างหลังครับผมจึ๊บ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 โดดข้ามเย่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 โอ้ยติดอีกแล้วอ่ะทำไมมันแหลกเนี่ย ทำไมเสียงเหมือนโดนนะเสียงมันร้องนะแต่เราไม่เจ็บอ่ะ มันปาโดนใครอ่ะไม่รู้ <laughs> วิ่งขึ้นไปก่อนละกันนะครับผมโอเคอ๋อเจอกล่องด้วยฮะ อ๋อเหมือนเตี้ยจะมาทางไหน อยู่ไหนวะ อ่าฮะ หูฟัง 2.0 นะครับผมจับทิศทางไม่ถูกเลย <laughs> ไม่รู้มาจากทางไหนนะครับรับได้แค่ซ้ายและขวา หายไป <laughs> ไหนกลัวเราวะเด้ ไหนกลัวเราวะเด้ อย่าเล่นเยอะเดี๋ยวหมด หันมองอีกทีนี่ครึ่งหลอดแล้วฮะ แต่จริงๆมันก็คงไม่ทันได้ใช้หรอกมั้ง กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็คงโดนแขวนไปเรียบร้อยแล้ว ว่าแล้ว หาเพื่อนไม่เจอหาฆาตกรเจอ <laughs> ไปวิ่งเล่น basement ไหมคงไม่น่ามีอะไรให้เล่นหรอกมั้งผมจะได้แต้มค่า basement ด้วยนี่นะใช่ไหมเดี๋ยวไปวิ่งเล่นอยู่ข้างล่างเขาน่าจะไม่เห็นเราหรอกมั้ง ผู้ชอบบรรยากาศในนี้จัง น่าจะมาจากสุหันษาในนี้ เย้นะครับผมมันจะได้แต้ม basement นะ เกิดมีเสียงตึ๊กตึ๊กตึ๊กมาเข้าตู้มันจะจับเราได้หรือเปล่ามันไม่รู้ใช่ไหมเราอยู่ basement แต่แพทจำรายละเอียดของคำสาปไม่ได้ wind walk ไวต่อแสงทำให้ช่วยเพื่อนในกรณีที่เพื่อนแบก ผมวางแผนไว้อยู่แล้ว <laughs> ผมล่อไว้ครับผมให้เพื่อนมันปั่นไฟได้เนี่ยเห็นไหมแล้วก็ผมขึ้นไปมันจะได้แต้มมาเมื่อกี้เหมือนเห็นแต้มตอนอยู่ที่ basement อยู่ ใช่ปะแต้มขึ้นไหมอะ แต้มขึ้น147เนี่ย รู้วิธีฟาร์มแต้มแล้วครับผมโอเค จริงๆแล้วเนี่ย เราไม่ได้วิ่งหาเขาไม่เจอครับ แต่ว่าพวกเขาหลบเราต่างหาก ใช่ไหมเขารับรู้ถึงรังสีความโหดใช่ไหมรู้ว่านี่วิ่งมาครับผมต้องหลีกนั่นเขาวางแผนไว้อยู่แล้วนะครับผม วางแผนไว้อยู่หมดนะครับผม รอบนี้ก็ต้องพยายามนะครับผมพยายามให้มันระเบิดใช่ไหม กู skill check ถ้าปั่นคนเดียวมันจะนานอ่ะมันควรจะมาจามหลังเราได้พอดีเย้ มันแหลกอะมันแหลกแล้วมันเล่นยากมากเลยอะวิ่งไปหาเพื่อนดีกว่าครับนึงนะ เสียงอยู่แถวโอ้โหไฟฉายเย้ไฟฉาย วายเปล่าเมื่อกี้ทำท่าเหมือนจะว่าวมันเฉียดหัวไปหน่อยเดียวไม่ใช่เหรอเจ๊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 มาครับเหมือน moment เดิมเลยเหมือนจุกไปจุกมาอยู่เจ๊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 คุยกันได้คุยกันได้เจ๊คุยกันได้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 เจ๊อย่าเพิ่ง เพื่อนผมอยู่นู่นเพื่อนผมอยู่นู่น มีกฎใหม่ไหม my friend is there นะครับผม เอาจริงๆไฟฉายบ้าอะไรส่องแป๊บถ่านก็หมดโอเคครับมาเรา wiggle wiggle ต่อไปครับ เราคำนวณไว้หมดแล้วครับผม <laughs> ต้องหนีไหมนะ moment นี้ไม่ต้องหนีใช่ไหม <coughs> เอาไฟฉายส่องตะวันแบกเพื่อนเอ้า แล้วเราไปส่องตะวันกำลังปาไฟมาพอดีเลย กล่าวอ๋อนี่อยู่ในแผนครับ <coughs> เป็นแผนล่อเป้าใช่ไหมว่าตอนนี้ฆาตกรน่าจะเฝ้าเราเอ้าไม่เฝ้าเมคุณค่าของเราโอ้โหโอ้โห นะครับผมเอ๊ะตอนนี้หนีได้ไหมอ่ะดีนะเพื่อนจะได้รอดกัน <coughs> ใช่ครับเขาเรียกว่าเป็น moment ของการเสียสละนะครับผมเราวางแผนไว้อยู่แล้วนะครับผม โอเคเพื่อน3คน เริ่มเห็นแล้วครับผมเพื่อนมันทำท่าจะมาใช่ไหมโอเคครับผมมีวิธีเปิดไมค์ไหม <laughs> Hey friend นะครับผมมันมาแล้วครับผมมันมาแล้วมันมาแล้วมาช่วยผมหน่อยอ่ะฮะต้องทำตัวยุกยิกยุกยิกไหม ทำตัวยุกยิกไหม นะครับผมดีแล้วเพื่อนได้รอดกันตอนนี้มีอยู่กี่คนเนี่ย15คนเท่าเดิมเย้เฮ เพื่อนมาช่วยขอบคุณครับชื่ออะไรวะโทมัสใช่ไหมโอเคครับผมขอบคุณครับโทมัส หน้าตาเหมือนโซอ๋อขอบคุณครับ หน้าตาเหมือนโซอี้ใน Left 4 Dead มากเลยอะใช่ไหม เขาชื่อโทมัสแต่หน้าตาเหมือนเชียร์ลีดเดอร์ไปหน่อยปะเนี่ย ตกลงเราทำอะไรให้ทีมบ้างเนี่ย <laughs> หาประโยชน์ของตัวเองไม่เจอนะครับผมอ่าฮะโอเคครับผมเราก็วิ่งต่อไปแล้วกันขอบคุณครับเพื่อนขอบคุณครับเราถือเราแจกแต้มเราแจกแต้มให้เพื่อนครับให้เพื่อนเขาเอาแต้มฮิวครับเราคิดไว้อยู่แล้ว แต่ไม่มีอาวุธไปสู้กับมันเลยเหรอ และเจสันก็อ๋อมันมาละมันมาละมันมาละ เราหาทิศทางของเสียงไม่ถูกนะครับผมดีไม่ดีไม่วิ่งสวนกันมันก็บุญเท่าไหร่ละ เสียงเหมือนอยู่แถวนี้นะ เสียงเหมือนใกล้ขึ้นหรือเปล่านะ อ๋อมันมานู่นเองนะ อ๋อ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 โอเคครับผมเดี๋ยววิ่งหาเพื่อนก่อนอ๋อเพื่อนอยู่นี่พอดีเลยโอเคครับผมเดี๋ยวแวะไปกับเพื่อนด้วยเอานายพวกว่าไงว่าไงเราลากมาให้แล้วเราลากมาให้แล้วเราจะไปไหนเราลากมาด้วย เราลากมาด้วยกันโอเคนะครับผม โอเคมันไปนู่นละ อ๋อมันไปไล่เจ้านู่นละ แฮะ <coughs> หวังว่าสีแดงมันจะกลมกลืนกับพื้นหญ้า นี่คือการเซลล์ขั้นสูงนะครับผมแม้แต่ Solid Snake ก็ต้องยอมใจ เลยเพื่อนล้มอยู่นะครับผมอ๋อไม่ล้มนี่แค่เจ็บ ไปโน่นแล้วครับผม มันกลัวสีแดงของเรา <laughs> เขาชื่อเมกโทมัสโอเคครับผม ทำไมเสียงมันอยู่ใกล้จังวะ เราวิ่งไปทางนี้ก่อนแล้วกันเย่ทำไมเสียงมันใกล้ขึ้นเรื่อยๆอ่ะหูฟัง2.0มันจับทิศทางไม่ถูกจริงๆนะครับผม มันรู้แค่ว่าซ้ายหรือขวาบวกกับแหลกมหาปลัยบวกโบมาอีก5เพื่อนโดนแขวนโอเคครับผมต้องไปดูก่อนนะครับผมว่าใช่โทมัสเจ้าเก่าไหมถ้าเป็นโทมัสเราจะช่วยเขานะครับผมถ้าเป็นพวกผู้ชายเราจะไม่ช่วยนะครับผมทำไมเสียงมันใกล้อ๋อโอเค เขาเฝ้าป่ะ อ๋อ ไม่เป็นไรครับผมเราต้องช่วยเพื่อนนะครับผมทางที่ดีที่สุดน็อตกดช่วยเพื่อนอ๋อกดเมาส์หนึ่งเคยกด spacebar <laughs> รู้ไว้นะครับผมนายขัดเราไม่ได้เราขัดนายไม่ได้คืออะไรวะ ไปครับผมไปกันไปกันเย่เราต้องฮิวให้เขาป่ะเสียงเหมือนอู้หู <laughs> เราจะบอกเลยเสียงเหมือนใกล้มากตัดหน้าเลยเหรอเพื่อนล้มไหมเพื่อนไม่ล้มเพื่อนเปิดประตูยังโอเคผมไฟ the exit exit อยู่ทางไหนเอาจริงดิ แหลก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 exit อ๋อ ใช่ไหมอ่ะ exit ป่ะ นี่คือ exit ครับ เสียงมันใกล้จังอ่ะ โอ้โหตามเรามาคนเดียวเลยนี่ว่าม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 า ทำไมเราดวงกับนายที่สมพงษ์หรือกันเหลือเกินอย่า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  นาย blink ไม่ได้ใช่ไหมจำได้เหมือนเนิร์ดจะ blink ได้อยู่นะครับผมแล้วเพื่อนไม่ออกประตูไหนกันหมดอ่ะเฮ้ยจริงโอ้โหโอ้โหเพื่อนเพื่อน เราช่วยนายแล้วไงแหลกอีกมุดอีกมุดอีกเอาสิเอาสิเฮ้ยเรามุดมาตรงนี้ได้ยังไงอ่ะ เพื่อนเพื่อนเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนสิเพื่อนอ่าฮะเพื่อนมันหนีกันไป2คนแล้วครับผมเหลืออีกคนหนึ่ง3คนโอเคครับ โอเคแล้วไหนคือประตูอ่ะประตูอยู่ไหนวะแล้วเราเหลือเป็นเป้าหมายเดียวใช่ไหมอ่ะ แล้วประตู มา โอ้โห นี่ต้องบอกว่าเพื่อนทิ้งหรือว่าเราไม่รู้ทิศทาง โอเคครับผม จบเกมนี้ต้องไปหาคนฉายแล้วครับคนฉาย stream แล้ว อ๋อได้ครับผมเชิญเลยครับผมขอบคุณนะครับคุณแพทมาให้ข้อมูลเกมนี้ด้วยแล้วก็ <laughs> ช่วยอยู่เนี่ยเปิด stream เลยผมเอา wiggle ได้ดีกว่าลืมไป wiggle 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 ตื้อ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  ยังจะหวังจะรอดใช่ไหมเนี่ยอ่ะฮะ โดนแขวนไปแล้วจ้า พอดิ้นหนีได้ไหมอ่ะ โอเคครับ Guitar Hero Guitar Hero กดเผลอกด ESC เผลอกด ESC เผลอกด F12 ไปโดนได้ยังไงก็ไม่รู้ อ๋อนะครับผม คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแผนการแจกแต้มครับมันเป็นแผนการแจกแต้มนะครับเราใจดีเพราะว่าเราแจกแต้มให้เพื่อนนะครับผมให้เพื่อนมาปลดเราลงแผนที่2ก็คือเราใจดีกว่าเราช่วยเอาเพื่อนลงมาจากเสาแผนที่3นี่คือเราแจกแต้มให้ฆาตกรครับเรายอมเป็นคนเสียสละนะครับผมคือยอมให้พวกเขาได้แต้มกันหมดเลยเรายอมเป็นคนที่เสียสละนะครับผมอันนี้เราคิดไว้อยู่แล้วนะครับผมไม่ใช่นูบครับไม่ใช่หลบไม่เป็นไม่ใช่แหลกด้วยไม่ใช่ไม่รู้จักด่านด้วยนะครับผม ถ้าเหลือคนสุดท้ายจะดิ้นไม่ได้ แชร์ลงเฟซให้แล้วสู้ๆขอบคุณครับคุณเลกิขอบคุณแอดมินเลกินะครับผมนี่กี่โมงแล้วเนี่ยไม่ได้ดูเลย Twitch จริงๆถ้าเล่นมันก็เล่นเพลินดีนะคนอื่นเขาได้กันเป็นหมื่นเลยอ่ะ ก็อย่างว่าครับผมแจกแต้มให้พวกเขานะครับผมต้องเป็นคนดีครับผมคนดีอย่างเราเราที่ทำได้ใช่ไหม บางทีการเป็นคนดีนี่มันเหนื่อยนะครับ การเป็นคนดีนี่มันเหนื่อยเหนื่อยนะครับผมใช่ไหมโอ้ stream ได้กี่โมง stream ได้1 ทุ่มป่ะจำได้ว่า1 ทุ่มนิดหน่อยครับมากด stream ละ2 ทุ่ม3 ทุ่ม2 ชั่วโมงเองเหรอไม่เวลาผ่านไปไวจัง มีคนเขาสแปมในแชทด้วยเราสแปมไปกับเขาไหม เขาพิมพ์อะไรกันอ่ะ เราขอไปกับเขาด้วยไหมอ่ะ <laughs> ถ้าแปลกเหมือนคนอยากมีส่วนร่วมนะครับผมเขาเช็คว่าห้องแหลกไหม ผมก็เช็ค <laughs> ผมรู้อยู่แล้วมันต้องเช็ควิธีนี้ครับผมแหม ใช่ไหมรู้กันดี <laughs> รู้กันดีว่าเรื่องอะไรโกหกเรื่องอะไรพูดจริงนะครับผมใช่ไหม ทำไมครับผมถ้าเกิดกดไปแล้วมันไม่ยอมส่งนี่คือแหลกใช่ไหม ไอ้พวกนี้คืออะไรอะครับไม่รู้เหมือนกันนะ มันไม่มีสัญลักษณ์ของเราขึ้นเลย จงปั่นไฟซะและต้องระวังเครื่องเบิดแล้วเครื่องเบิด เค <laughs> รื่องระเบิดแล้วก็ให้เปิดประตูโอเคครับจำได้ว่า cutscene หน้านี้นานครับผมไปหอนต่อ เริ่มน่าเกลียดผมเรื่องทิ้งโรยเป็นปอยตรงนี้แล้ว <laughs> อ่ะมาเสยแล้วปิดเอ็กโคแล้วใช่ไหมไม่ใช่ตอนนี้สีเอ็กโค ออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับถ้าออกไปตอนที่เราอยู่ในเกมก็ต้องบอกว่า นี่เราเท้าความไปไกลนะครับคนนี้มาสายอีกแล้วคือต้องบอกว่าในเกมเนี่ยเราบู๊อย่างดูเด็ดเผ็ดมันมากครับกับฆาตกรหญิงละลาบายนะครับผมก็จริงๆเพื่อนล้มผมก็ไปช่วยชุบเขาขึ้นมานะครับผมแล้วก็ตอนโดนแขวนผมก็ไปช่วยพอเพื่อนเขาจะหนีไปที่ประตูผมก็เลยแกล้งหลอกมาที่ประตูอีกฝั่งหนึ่งครับผมแล้วก็ดึงเพื่อล่อให้ killer มาหาผมครับผมก็เลยที่จะทำให้เสียเวลาตรงนั้นครับเพื่อนก็ออกได้3คนจังหวะคือผมพยายามหนีแต่รู้ว่าหนีไม่รอดแน่ๆครับก็เลยพยายามที่จะลงไปหมุนอยู่ในบ้านเพื่อล่อให้เขาเสียเวลามากที่สุดครับผมและจังหวะสุดท้ายก็เป็นการตีแต้มครับให้กับ killer นะครับผม <laughs> ทำไมบอกว่าไปแป๊บเดียว เอ้านึกว่าไปนานซะแล้วนะครับผมเอาไปแป๊บเดียวเองเหรอโอเคโอเคครับ คือเรื่องเมื่อกี้นี้มีความจริงอยู่ประมาณ 20% มาต่อครับผมแหมนึกว่าไปนานครับผมเราก็ชงเรื่องซะเป็นเรื่องเป็นราวเลย